ฮาริมะ เจอลาฟาก้าโอฟุ เจอ โจลี่ รอบนี้ชิงที่สามอันนี้ best of three เหมือนเดิมนะแต่ว่ารอบชิงอ่ะจะ best of five ไอ้ผมพากได้อยู่ปะคนดูเอาแบบสาระเลยเออถ้ามึงบอกได้เนี่ยเดี๋ยวเผื่อแบบมีแข่งเกมเผื่อเขาจ้างมึงไง กูไม่ต้องแข่งหรอกกูพากดีกว่า อยากเก่งมึงก็แข่งกันไปเก่งกันไปเลยมาครับรอบชิงที่สามนะครับโจลี่กับโอฟุใครชนะได้แพ็คแปดเก้าเก้านะครับเริ่ม top สิบกับ top สามค่อนข้างมั่นใจว่าสองคนนี้เคยเจอกันมาแล้วใน rank ล้านเปอร์เซ็นต์เวลาเจอโอฟุเวลาเจอออเบียเอาปีกไอเอาอาร์คน้ำมาก่อนครับ อ่า draft จะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับไม่เอาออไฟแล้วเป็นเป็นเอาเป็นอาร์คน้ำแทนนะครับแล้วก็ยังเป็นโพแสงกับนกแก้วแสงอยู่ส่วนฝั่งโจลี่ก็สอง pick แรกก็จะเป็นออราเคิลไฟนะครับล้าง buff กับกาโร่นะครับตัวเทพ โอ้โห เฮ้ยอันนี้โชว์ใช่ปะอันนี้คือแบบไม่ได้แบบ draft อันนี้คือน่าจะ act จินมืดครับจินมืดใบดูดปีกแล้วก็เจาะเกาะนะครับต้องบอกเลยว่าแต่จะทนทาน skill ของโจลี่ได้หรือเปล่าถ้าผมเป็นโจลี่ผมจะเก็บจินมืดไว้ผมว่าชุดเดียวตาย แต่สุดท้ายเขาก็ยังมีนกแก้วชุบอยู่ดีโอเคครับก็แบนโพล่าแสงไปเช็คเช่นเดิมส่วนทางฝั่งของโอฟุกเอาล่มน้ำออกนะครับเพื่อการ passive พวกใบพวกอะไรต่างๆจะได้แก้ไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขามีใบสองตัวนะนะครับแล้วก็มีปีกมีชุบต้องมาดูกันว่า ใครจะอยู่ใครจะไปมาแล้วครับวิ่งมาหาที่จินมืดก่อนครับพยายามตีไปครับตายแน่นอนครับ skill เดียวหายไปเลยครับสำหรับแล้วเดี๋ยวจะชุบมาครับรอ skill cooldown ของนกแก้วน้ำนกแก้วแสงก่อนแล้วชุบขึ้นมาครับพยายามซัดต่อครับพยายามซัดต่อครับตายเร็วครับตายรอบที่สองครับกลับมากันอีกรอบนึงครับกับโจลี่ครับเลือดครึ่งหลอดครับตรงนี้มีปีกอยู่ครับแล้วโดน ulti ไปครับติด passive ขึ้นมาครับตัวเองก็ได้ไปหนึ่งครับเหลือนกแก้วนกแก้วแสงตัวเดียวนกแก้วแสงใช้ห้า mana ในการชุบชีวิตนกแก้วแสงตายครับโอ้โหยังไม่ตายครับนกแก้วแสง เอาชุบได้เปล่าชุบมาครับชุบเมจิกได้มาแล้วนกแก้วแสงก็ยังไม่ตายอีกเอายังไงครับจังหวะนี้โจลี่โอ้โหผิดพลาดทางเทคนิคไปนิดนึงครับ ไล่กลับมาครับตรงนี้ฟื้นกลับมาครับสำหรับโอฟุโอฟุไล่ตีต่อครับพยายามไล่ตัวหลักอยู่โจลี่ก็ต้องมาปิดนกแก้วแสงก่อนครับนกแก้วแสงติดปีกมาครับแล้วล้างปีกออกไปโอฟุตอนนี้มี ulti มาพยายามลากมารวมกองกองกันแล้ว ulti ลงไปตุ้ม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 ยังไม่ตายครับนกแก้วแสงยังอยู่จะได้ชุบหรือเปล่าแล้ว skill ขึ้นมาติดทันไหมไม่ทันครับนกแก้วแสงตายไปอีกรอบหนึ่งตรงนี้เหลือแค่เมจิกไนท์แสงครับเมจิกไนท์แสงน่าจะทำอะไรไม่ได้เยอะแล้วนะครับตรงนี้เพราะว่าโจลี่เลือดเต็มแล้วติดปีกไปแล้วนะฮะ โอ้โห น่าจะสบายสบายแล้วนะเวนี้ อือหือปั่นครับปั่นปั่นเคลียร์ครับปั่นเคลียร์ ปั่นเคลียร์แล้ว skill skill ไป ไล่ไปครับตอนนี้โจลี่อ่าฮิวกลับมาได้ปีกครับ เหมือนแค่รอ ulti น่าจะเวนี้ละรอ ulti ฆ่าฉูปะไอ้ฆ่าเมจิกไนท์ปะหรือฆ่าฆ่าฆ่าตัวหลักแหละไม่ใช่เมจิกไนท์พูดผิด ฮิวมาครับเมจิกไนท์ไล่ ดูด buff ไม่ออก ดูด buff ไม่ออกแล้ว ulti มา ulti ก่อนครับเขาได้ ulti ก่อนเรียบร้อยครับโอ้โห จี จี เลยเกมแรก น่าจะเป็นของโจลี่ละ โอเคครับ หนึ่งศูนย์ ครับโจลี่ ได้ไปก่อนเกมแรกครับสองในสามเหมือนเดิมนะคุณผู้ชม สองในสามเหมือนเดิม อ่าเกมนี้ถ้าโจลี่ได้ชนะเลยครับแต่ถ้าโอฟูได้ไปต่อเกมสาม เกมที่สองครับคือพวก mage อ่ะมันเล่นกับมันเล่นกับพวกออเบียยากมันตายง่ายอู้แล้วแบนไฟไปครับโจลี่ โจลี่ได้ pick ก่อนครับอาร์คน้ำเอามาก่อนครับเพราะเมื่อกี้โดนโอฟูเอาไปเอ๊ะยังไง เอาออไฟมาก่อนกาโร่กับอาร์คน้ำเคียวฉู โพแสงพายแสงแพนด้าเอ้ยดับสุดท้ายอาจจะไม่ใช่นกแก้วแสงว่ะเพราะว่ามีนี่มาแพนด้าแสงมาแก้โพแสงนะครับ skill สะสองจะไม่มีอะไรเลยไม่มีประโยชน์อะไรเลยคือแบบมันจะลดน้อยมากอะ่ะแล้วก็จะได้มานานนะว่ายังเป็นนกแก้วแสงอยู่นะครับส่วน draft ของโจรี่ตรงนี้มาเป็นพัดลมนะครับพัดลมก็คือ <coughs> มี heal นะครับสอง skill เลยนะครับเป็น heal ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ buff ดาบนะครับทำให้ตัวเองตีแรงขึ้นมากๆอ่าตรงนี้เอาพายแสงออกอย่างนี้ผมว่าก็ปิดได้อยู่นะแต่จะปิดทันโพแสงหรือเปล่าแค่นั้นเองมี buff ดาบมี heal นะครับแล้วเอาออกนะครับเล่นเคียวแทนนะครับกะจะปิดกาโร่เลยนี่คือเดี๋ยวคุณดูกาโร่เลย อาจจะตายเลยนะกาโร่แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็ชุบได้อะ ตายเหมือนกันครับแต่ว่าเขาชุบได้ครับตรงนี้ ตายเหมือนกันแล้วชุบมาแล้วกาโร่เกิดกลับมาอีกรอบหนึ่ง โอเคครับ ถ้าไม่พลาดน่าต้องโอฟุกละ เพราะว่าโอฟุมีกาโร่ ชัวชัว ต้องรีบมี ulti อะต้องรีบมี ulti อะ แต่ ulti มาก่อน ulti โอฟุมาก่อนแล้วแปลงร่างแล้วกาโร่กาโร่ฟรีสักหนึ่ง skill กาโร่ฟรีสอง skill แล้วสลับกาโร่มา ulti ไหม เรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งครับ เกมสุดท้ายรอบชิงที่สามไปฮะ แบนไฟกับแบนมืดเหมือนเดิมครับ pick แรกเป็นของอูฟูครับโอ้โหฟูได้ pick ก่อนวะเอาอาร์คน้ำมาครับโจลี่เป็นกาโร่กับออฟโอ้โหดับเร็วมากแบบเร็วสุดๆเหมือนมั่นใจอ่ะมันเอาอาร์คน้ำกูแน่ปุ๊บปุ๊บเลยแล้วก็เคียวกับโพแสงพลายไหมจะมีพลายมาไหมแพนด้ากับ ดี เค นี่ลังเลครับ ดี เค แสงมาก่อนแล้วฉูครับแล้วบีดมองลมแม่ล้อหลอก เขาไม่คิดเยอะอยู่แล้วเขาดับเดิมดับสุดท้ายของโจลี่คือห้าวิสุดท้าย เป็นโพลม แล้วแบนเคียวทีเนี้ย damage โอฟุไม่มีครับ มีแค่ damage ของตัวเองก็คือ ulti อย่างเดียวนะครับตึ้มตึ้ม ulti ปิดโพลมก่อนปิด ดี เค แสงก่อนแล้วแต่ได้หมด นะครับส่วนโจลี่เนี่ยมีมี damage ครับอาจจะฆ่าโพแสงได้เร็ว ผมมองภาพไม่ค่อยออกอะนอกจากว่าแบบ คือตอนเนี้ยดับโจลี่อะมัน ผมว่ามันชนะนะ ดูฮะ ดูครับเกือบตายหมดแล้วนะครับแล้วตายไปแล้วหนึ่งครับและดีเคแสงเหมือนจะเหมือนจะเฟี้ยว เหมือนจะเฟี้ยว เหมือนจะเฟี้ยวแล้วตีตัวหลักตีตัวหลักฮิวมาได้ครับโดยพายแสงยังไงต่อ ulti ไป ulti ไป skill มีทุกอย่างครบ เรียนตีเรื่อยๆแล้วดีเคแสงจัดไปสองทีดีเคแสงเอาได้เอาลงแล้วเนี่ยดีเคแสงแล้วดีเคแสงแล้ว ว้าวแล้วเกิดมาใหม่เกิดมาใหม่เกิดมาใหม่แล้วเคลียร์ไปแล้วเคลียร์ไปโอ้ แม่ รอดเพราะว่าตัวนี้เลยครับ คือถ้าดูด buff ออกไปก่อนเนี่ยชนะละเมื่อกี้คือเขามี buff นี่ไงนะครับเอาเป็นว่าดีใจด้วยนะครับโอฟุนะครับได้รับแพ็คแปดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับก็มา คู่ชิงลาฟาก้ากับฮาริมะเข้าห้องมาได้เลยครับเก้าเจ็ดหนึ่งสามเจ็ดเจ็ดออเบียกับออเบียครับสามในห้านะครับใครสามเกมก่อนชนะคู่นี้เล่นสไตล์คล้ายกันเลยเน้นโถมเหมือนกันก็มาดูกันฮะว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ นะครับลักแพ็คมูลค่า ห้าพัน กว่าบาทเริ่มครับโถมทั้งคู่ผมบอกเลย ดับแรกของฮาริมะครับเป็นเคียวครับส่วนลาฟาก้ากันตายก่อนเลยก็คืออาร์คน้ำกับพายแสงสองตัวนี้เป็นตัวที่กันตายต้นเกมได้ดีหนึ่งเมอร์ลอยสองฮิลสองล้างอ่าหนึ่งล้าง buff แล้วฮาริมะดับมาเป็นออราเคิลไฟนะครับกับฉูแสงนะครับก็สองฮิลเช่นเดียวกันแล้วติดปีกไว้ด้วยครับมาที่ลาฟาก้าน่าจะต้อง draft ตัว damage แล้วนะครับยังเป็นกันอยู่นะครับก็เป็นกาโร่มากาโร่นี่ก็แพ้เคียวด้วยนะเคียวนี่อาจจะโดนแบนออกหรือเปล่าก็มาเป็นฟิตนะครับฟิตมืดก็มีหน้าที่ล้าง buff นะครับแต่ว่าตำแหน่งมันทับกันหรือเปล่านะครับฟิตมืดกับออไฟเนี่ย แอบแอบทับกันนะสำหรับผมแต่ก็เล่นได้ครับก็ล้างแล้วล้างอีกในตรงนี้ draft ลาฟาก้าต้องดู draft สุดท้ายครับเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยผมว่าเขาน่าจะแบนเคียวไหมน่าจะแบนเคียวนะครับอ่าแล้วเก็บปู่ไว้ด้วยนะครับเอาเอาปู่มานะเพราะว่าปู่เนี่ยสามารถต่อยฟิตไฟแล้วโอ้โหแต่ draft มาแบบนี้ฮาริมะอาจจะแบนฟิตไฟออกแล้วเล่นตัวเองเป็น damage นะครับถ้าลาฟาก้าเนี่ยเป็นไปได้นะน่าจะเอากาโร่ออกเพราะต่อให้เอาฟิตไฟออกเนี่ยปู่เนี่ยก็จะไล่ต่อยฮาริมะเรื่อยๆจะเป็น destroy เรื่อยๆนะครับอยู่ที่ว่าตายเร็วหรือเปล่าแค่นั้นเอง โอเคครับเอาเป็นกาโร่ตัวเองออกนะครับส่วนฉูนี่เก็บไว้นะครับเดี๋ยวปู่เนี่ยน่าจะเข้าที่ออราเคิลก่อนปะหรือว่าเข้าฟิตเลยวะ เราวิ่งมาครับปู่เข้าต่อยออราเคิลครับแล้วตัวเองครับไปเคลียร์เกาะของฟิตก่อนฮะแล้วโดนมาครับโดนติดมาเลือดโอ้โหไม่ติด passive นะแต่ว่าเลือดหายไปเยอะมากครับแล้วติดปีกมาครับจังหวะนี้หิวกลับมาได้ครับสำหรับฮาริมะฮาริมะกลับมาไล่ต่อที่ฟิตครับยิงไปครึ่งหลอดครับแล้ว skill สาม skill ตายครับตายอย่างรวดเร็วครับแล้วปู่ตอนนี้ทำหน้าที่ของมันอย่างดีเยี่ยมครับปู่ไล่ต่อยไปครับตอนนี้ฮาริมะเกือบตายครับปู่ต่อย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 เรียบร้อยครับผมเป็นลาฟาก้า draft ดีมากครับจังหวะนี้ สวยงามฮะสำหรับลาฟาก้า หนึ่งศูนย์ครับอ่ะครับเกมที่สองครับใครได้สามก่อนชนะ <coughs> โอเคครับแล้วแบนแสงกันทั้งคู่มาเลือกที่อาวุธมืดกันลาฟาก้ามาก่อนครับที่ arc น้ำ Water Arc แล้วก็เป็นเคียวลมนะครับกับพลายแสงบิดมองลมครับเพราะโดนเอาพลายแสงไป นะครับแล้วก็ฉูนะติดปีกมาด้วย <coughs> กันตัวเองก่อนนะครับสาม draft แรกของลาฟาก้าเหมือนเดิมนะครับส่วนฮาริมะนี่ draft damage มาก่อนเสมอนะครับมี ดี เค มืดมาครับกับอะไรเอ่ย draft ที่สี่แล้วพลิกมาเป็นจิ้งจอกน้ำนะครับเป็นสอง heal กับล้าง buff คู่ต่อสู้สอง buff นะครับส่วนลาฟาก้ามาที่ปิดไฟนะครับปิดกับนกแก้วน้ำออไฟเอามาล้าง buff เพราะว่า มีสิทธิ์โดนแบน โพสพายแสง โอเคถือว่าอ่านเกมกันดีนะครับเพราะว่าตรงนี้ดาฟาก้ามีตัว damage แค่ตัวเดียวนะครับส่วนฝั่งของฮาริมะเนี่ยมีดีเคมืดด้วยนะครับ draft นี้ผมบอกเลยว่าถ้าปิดช้า ฮาริมะกิน ถึงแม้ว่าจะมีสองปีกนะครับต้องปิดเร็วหน่อยเพราะว่าเขามีแสงไงฮาริมะมีแสง นะครับแล้วไล่ปิดมาครับแล้วใบถูกต้องครับแต่ว่าเคลียร์ buff เร็วจัดนะครับโดยอาร์ค แล้วปีกมาครับแล้วฮิวขึ้นมาได้ครับตรงนี้ฮาริมะไล่ยิงอยู่ครับส่วนลาฟาก้าก็หาจังหวะดีๆหมอบอกครับเก็บ stack skill ไว้อยู่ครับลาฟาก้าดูครับดูครับดูลาฟาก้าเล่นครับ เก็บ stack skill skill หนึ่งไป skill สองไหมยังครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับแล้วยังไงฉูฉูตายก่อนแล้วครับนั่นแหละครับถูกต้องครับฉูตายแล้วครับแล้วลาฟาก้าลาฟาก้าลาฟาก้ากำลังจะปิดพายโอ้โหแต่พายฮิวตัวเองขึ้นมาทันครับตรงนี้ใช้ mana แค่สามครับสลับสวิตช์มาเป็นคาถาลมแล้วครับ สำหรับฮาริมะฮาริมะเดินไล่มายิงนกแก้วครับตอนนี้อยู่ที่ว่าใครจะฆ่า support ได้ก่อนนะครับ ดีเคมืดก็ยืนชนกับอารา ulti ไปครับใส่นกแก้วน้ำตายไปครับส่วนลาฟาก้าเอาไม่ลงนะครับ โอ้โห บอกแล้วลำบากครับจังหวะนี้ ลาฟาก้าเหลือแค่อาร์คตัวเดียวเท่านั้นนะครับและดีเคมืด ยิงชิวๆครับแค่ถือแสงแค่ถือพลายแสงไว้ นะครับแล้วก็ไล่ยิงไปเรื่อย นะครับ ดีเคมืดครับโดดใบไปครับจังหวะนี้ ติดมาสี่พัดสี่การ skill สี่ทีแล้วโดนตีธรรมดาโดนตีธรรมดาเรื่อยๆครับโดนตีธรรมดาเรื่อยๆ skill หมดครับแล้วใบไปหนึ่งเรียบร้อยครับ หนึ่งหนึ่ง อือหือ สูสีดูดี เพื่อไม่เสียเวลาต่อเกมที่สามกันเลยครับ เอาแล้วใครจะขึ้นนำก่อนครับเกมนี้ อ่าลาฟาก้าไปแบนมืดแล้วครับฮาริมะก็ยังแบนแสงอยู่ครับเป็น pick แรกครับเป็นพายแสงครับนั่นแหละครับเมื่อกี้ใครมีพายแสงนี่ถือว่าชนะเขียวมืดมาครับกับอาร์คน้ำ บีดมองมืดครับเอามากันตายเร็วด้วย ตัวดีมาก ชูแสงนะครับแล้วฟิตมา บันเทิงละแล้วปู่มาอีกหนึ่งโถมเต็มกำลังแบนพายแสง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพนด้าไฟครับเอามาปูกและจินน้ำครับเพื่อเพิ่ม damage ให้ตัวเองปิดตัวอื่นเร็วที่สุดไม่พายแสงก็บิดมองแต่ผมว่าพายอะโอเคนกแก้วมืดโดนแบนไปครับไอ้นกแก้วแสงโดนแบนไปอันนี้ลวนละ นะครับแล้วก็โดนพายแบนพายแสงจริงครับอย่างที่คิดไว้ตรงนี้น่าจะเก็บอาร์คไว้ป่ะผมว่านะแล้วสอง damage ปู่เหรอปู่ฟิตเหรออ่าเป็นปู่เคียวครับ โปรโวกทันหรือเปล่าผมว่าโดนโปรโวกก่อนนะ แล้วเคียววิ่งใส่ไปแล้วครับแล้วสับมาติด passive มันไม่ได้จริงๆนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับ เคียวลมจัดไทยครับผมโอ้โห โปรโวกไม่ทันนะครับจัดไปครับลาฟาก้าสองหนึ่งเกมที่สี่ครับถ้าเกมนี้ลาฟาก้าได้ชนะเลยแต่ถ้าฮาริมาได้ไปต่อเกมที่ห้ากันครับ เหมือนเดิมนะครับแบนมืดกับแบนแสงแล้วก็ลาฟาก้าเอาเคียวมาก่อนส่วนฮาริมะก็ยังเป็นพายกับอาร์ครับอันนี้คือกันเลยคือออเบียมันแรงจัดอะแล้วแบบพอมันแบบมีตัวเจาะเกาะกับเมอร์ลอยอย่างเงี้ยปิด passive มันก็คือแบบ oh my god อะคลิปเวลาคลิปเจอนี่ก็ปวดหัวจัดเหมือนกันนะอ่าครับเป็นบิดมองมืดกับปิดไฟมานะครับก็คือกันสามตัวนี่คือกันสามตัวเลยอย่างเงี้ยจะต้องเปลี่ยนดาบแล้วหรือเปล่ามาครับเป็นบิดมองลมกับเจนอสครับไม่มีปีกด้วยฝั่งฮาริมะเดี๋ยวดู draft สุดท้ายของฮาริมะก่อนห้าวิครับโอ้โหคิดยากเลยครับเพราะว่าเจอ เจนอสเข้าไป ต้องเอาฉูมานะครับเท่ากับว่า damage มีตัวเดียวนะลาฟาก้าน่าจะแบนฮา damage เลยปะ ไม่แบนฟิตว่ะไปเลือกแบนพลายนะครับผมนึกว่าจะแบนฟิตแล้วเล่นกาโร่นะช็อตนี้คือแบบเอากาโร่มาเล่นน่ะเออแต่กลายเป็นเลือกแบน พลายนะเอาครับ ลิงก์มาที่ฟิตครับ กับบีดมอง ปิดมองล่าฆ่าตีก่อนเลยครับแล้วโดนมาปิด passive หุ้ย เลือดเด้งขึ้นมาทันอีกแล้วนะครับ โอ้โหช็อตนี้ลาฟาก้าได้ฟิตไปก่อนครับ แล้ว ulti มาแล้วครับกาโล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 ใส่ฉูฉูลำบากกาโลกาโลฉูกำลังจะตายฉูกำลังจะตายกาโลกาโลกาโลฆ่าฉูไปเรียบร้อยครับเหลือสองตัวสุดท้ายครับฮาริมะลำบากแล้วครับชัยชนะกำลังจะเป็นของลาฟาก้ากาโลกาโลกาโล ulti กาโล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 ปับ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  จี จี ครับผม congratulations ลาฟาก้านะครับโอ้โห กาโลไล่ลำ กาโลจัดไทยครับผม ปิดด้วยตัวหมาครับผม โอ้โห draft ดีนะลาฟาก้า draft ดีมากนะครับคือฮาริมะก็ draft มาดีแล้วแต่ว่าลาฟาก้าแม่ง draft บีบบีบโคตรๆอ่ะ ยินดีด้วยครับกับลาฟาก้าส่วนฮาริมะได้ที่สอง นี่เขียนงี้ปะวะคนดู <laughs> ลาฟาก้าผู้เป็นแชมป์นะครับได้ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ได้แพ็คสามพันเจ็ดร้อยกับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ใครเอ่อไม่เอาแพ็คก็บอกได้ก็คือไม่ต้องทักมาก็ถือว่าช่วยเหลือกันนะฮะ <laughs> ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับยินดีด้วย